สวัสดีค่ะ วันนี้เพจบ่าวอุ๊ดสาวพรนะคะ จะพามาทำกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ สูตรของพรเองตามสไตล์เลย มาเริ่มกันเลยจ้า ล้างกุ้ง ตัดหัวกุ้ง แล้วก็ปอกกุ้งนะคะ วิธีการปอกกุ้งเนี่ย ให้เราใช้กรรไกรตัดตรงที่ด้านหลัง แล้วก็ดึงเส้นสีดำๆเนี่ยทิ้งไปนะคะ แล้วก็แกะเปลือกออกให้ขาวสะอาดค่ะ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำโซดาเนี่ยมาแช่ในตัวกุ้ง เพราะว่าโซดานี้จะทำให้กุ้งเด้งใสนะคะ แล้วก็กรอบ นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ แช่พักไว้ 5-10 นาทีนะคะ อันนี้เราก็จะเตรียมกระเทียมนะคะ หั่นกระเทียมให้เป็นชิ้น หั่นเล็กหั่นใหญ่ตามสไตล์ตามความชอบเลยค่ะ ของหนูก็จะประมาณนี้ เตรียมผักไว้แกล้มเลยค่ะ วันนี้ก็ได้แตงกวาค่ะ มาแกล้ม เพราะว่าปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบกินมะระมาก แต่ว่าวันนี้มะระไม่มีก็เลยใช้เป็นแตงกวาแทน สามารถใช้แทนได้ค่ะ ชอบผักอันไหนก็จัดแจงลงไปได้เลย และที่ขาดไม่ได้ค่ะสะระแหน่ค่ะสะระแหน่จะช่วยดับความคาวนะคะ แล้วก็มีรสเผ็ดนิดๆหน่อยๆ มันจะทำให้แบบมีความเป็นกุ้งแช่น้ำปลามากขึ้น แล้วก็จัดกุ้งเรียงเข้าไปในจานได้เลยจ้ะ จะสไตล์ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำน้ำราดค่ะ มีกระเทียมมีพริกนะคะ เราจะปั่นผสมกัน ส่วนผสมเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำกระเทียมดอง น้ำตาลทราย ชูรส น้ำปลา น้ำมะนาวนะคะ น้ำตาลปี๊บ บางท่านสงสัยว่าใส่น้ำตาลทรายแล้วทำไมต้องใส่น้ำตาลปี๊บ ถ้าเราใส่น้ำตาลทรายอย่างเดียว น้ำตาลทรายให้รสชาติหวานปี๊บจนเกินไปค่ะ ส่วนน้ำตาลปี๊บจะทำให้รสนั้นหวานและกลมกล่อมมากขึ้น เหมือนกับหวานแบบละมุนละมุนขึ้น กระเทียมที่เราหั่นไว้มาโรยตรงกุ้งได้เลยจ้ะ โรยมากโรยน้อยแล้วแต่ความชอบเลย ส่วนตัวนี้ชอบกระเทียมมากก็โรยเยอะหน่อย ตามด้วยพริกหั่นค่ะ พอให้มีสีสันอะไรขึ้นมาบ้าง จากนั้นก็เทน้ำราดได้เลยค่ะ ราดน้อยราดมากราดเยอะราดอะไรก็แล้วแต่เลย ตามสไตล์เลยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ ยกไปพร้อมเสิร์ฟเลย ให้คุณอู๊ดเขาได้ชิมได้เลย อร่อยแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ